อ่ะก็เป็นเรื่องของอานักร้องดังนะฮะไมลีย์
ค่ะ
ไซรัสนะครับ
ครับ
ถือว่าเป็นผู้นำแฟชั่นนะฮะคนนี้เนี่ยบอกเลยว่า
ผมตามไอจีเขานะ คุณรู้ไหมเขาแซ่บมากนะ
ผู้นำ แซ่บเหรอ
อุยแต่ละรูปเขานี่มีโชว์หน้าอก
อืม
หรือว่ามีแบบปาร์ตี้
อืม
ถึงว่าตามเพราะเหตุนี้เหรอ
เออ
เอาก็เขาดังอะพี่
นี่แล้วก็ล่าสุดนี่เทรนด์ใหม่ของเขานี่บอกเลยว่าเป็นเทรนด์ของการทาปากสีฟ้า
อ่
อือ
เออ
า
หือใช
เพราะอะไรเทรนด์ใหม่นี้
่
เพราะว่าเวลาที่เขาทาปากสีฟ้าปุ๊บเขาโพสต์ภาพลงไปนะเมื่อ สาม วันที่แล้วนะ มียอดไลค์เนี่ยสูงมากถึง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน กว่าไลค์เลยทีเดียว
โห
คือแฟชั่นของเขานี่ไม่เหมือนใครจริงๆนะคะ จนผู้เชี่ยวชาญด้านความงามของนิตยสาร
ฮะ
แอล ของอังกฤษเนี่ยพูดถึงแฟชั่นริมฝีปากสีฟ้าของไมลี่ว่ามันเป็นแฟชั่นใหม่ที่แซ่บมาก
อื
ครับผม
ม
แต่ไม่ใช่ว่าจะอยู่บนปากของทุกคนแล้วจะสวยนะคะ
อ่า
รีฮาน่า
รีฮาน่า
อ่าอ่าอ่า
รีฮาน่าเคยทามาแล้วแต่ไม่รอด ซึ่งใครที่ชอบแบบ
อ้าว
ไม่รอดยังไงก็โอ
ไม่
คิด
เค
รอดได้ไง
ว่ารอดไหมไม่คือมีคนบอกว่า
นะ
มีคนไปเมาส์ใช่ไหม
ไม่รอดแต่เราว่าก็สวยดีนะ
ก็สวยดีนะ
สวยไม่รอดตรงไหนเนี่ย
เออเออเออใช่ คือถ้าเกิดใครชอบอะไรที่บ้าๆเจ๋งๆ แบบไมลี่เนี่ย คือเขาตอบโจทย์ของพวกคุณแน่นอนนะคะ แล้วก็ขอย้ำว่าแฟชั่นแบบเนี้ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำแล้วจะรอดนะ
เออ
ครับ
รวมถึงตัวคนเขียนคอลัมน์นี้เองของของแอลเนี่ยเขา
ของ L
ฮะ
บอกเขาก็ไม่รอดเหมือนกัน
อ่ะแต่จริงๆแล้วที่เมืองไทยของเราเนี่ยฮะเซเลบอย่างคุณชมพู่น้ำชาเนี่ยก็เคยทาปากสีฟ้ากันมาแล้วนะ
ถูก
อือหือ
เออที่เคยเห็น
ต้อง
รอดไหมดูหน่อยสิมี
รอด
อ่ะ
ภาพไหม
สิ
คุณชมพู่ก่อน
อ่ะ
มีภาพไหม
อันนี้คุณน้ำชาก่อนนะฮะ
อ่ะคุณน้ำชาก็เก๋ดีนะ
อืม
คุณน้ำชาเป็นคนชอบซื้อลิปสติกสไตล์นี้อยู่แล้ว เคยถามอยู่ นี่
โอ้ย
โอ้ยนี่ก็สวย
คุณชมพู่อุ้ยคุณชมพู่สวย
คุณชมพู่คะ
อ่ะ
อุ้ยเหมือนตุ๊กตาบายเลยอะ
คุณคุณรอดทุกเรื่องแหละ
เออเออ
ไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าสีม่วงสีอะไร
เอางี้เอางี้พวกเราพวกเราพวกเราขอบ้างขอบ้าง
คุณเอกกี้คุณจะทำอะไรอะ
ดิฉันก็มีของฉันสิ
ขอบ้าง
คุณจะรอดไหมผมว่าคุณไม่รอดอะ
มีเหมือนกันมีเหมือนกัน
เฮ้ย ทาลิปสติกไม่เป็นอ่ะ
ทาให้ไหมคะ
เหรอ
อ่ะ เราพร้อมกันทาพร้อมกันหนึ่งสอง
<laughs> เร็วแจ็คเร็ว
มา
นะเราเร็วพวกเรารอดหรือไม่รอด โอ้โห
โอ้
พี่เอกกี้ทานเลอะปะคะ
คุณเอกกี้เอาตรงนะ
เราจะเลอะนะคะ
เหมือนคนป่วยเป็นมะเร็งอะคุณอะ เฮ้ยสวยไอ้
อ่าฉันสวยอ่ะ
ไอ้
อ่าเก๋
เอกก็สวยอะ
นวลฉันสวยหรือยัง
เอ้ย
ตรงไหม
โอ้โห
โอ้ยแจ็ค
อีแท็กจะไปกินปูมาเหรอ อีแจ็ค อีแจ็คหน้าแกเป็นกระเทยอุบาทมากเลยอ่ะ
ไม่ ไม่รอดว่ะพี่
มามาตั้งใช่อีกทีซิฉันอยากดูตัวเอง ธัญญาธัญญาล่ะเออ
ไหน
ธัญญาเธอเป็นผู้หญิงสวยเธอรอดอยู่แล้ว
อืม
เฮ้ยได้ได้พี่ย่า
ไง เอ อ เธอเป็นผู้หญิงสวยเปรี้ยว
นะ ต้องทาต้องทาให้ข้างในมันแบบมันเป็นสีสีฟ้าฟ้าด้วย
นี่ เดี๋ยวไม่ต้องมาล้างเลยนะ เดี๋ยวเอาอย่างเงี้ยอยู่ต่อตลอด
ตรงไหนอะ
เนอะอยู่ตอนจบแล้วกัน
สี่เบรก
เอางี้ไหมล่ะแขกรับเชิญใครทาหมดเลย
แล้วแล้วแขกจะกลัวเราไหมแขกจะกลัวเราไหม
ฮะ
แขกจะกลัวเราไหม
ไม่กลัวพี่ดูแซ่บนะ
จริงเหรอ
เออทำปากแซ่บๆแบบไมลี่สิ
เออ
อู้อู้อู้
นี่
จะอ้วก
แกดูหิวอ่ะ
อ่ะมาทำปากพร้อมกันนะหนึ่ง
อ่า
หนึ่งสองสาม
สองสาม
ตายแล้ว
แล้วมาปิดภาพพี่แจ๊คอะ
ผมว่าลบเถอะ
อ่ะเดี๋ยวขอเวลาเราลบกันก่อนก็แล้วกันนะ
ลบเหรอเอาไว้ทั้งรายการไม่ดีหรอ
อ่ะ
ไม่ให้คุณผู้ชมตัดสินแล้วกันว่าเรารอดหรือไม่รอด
เออพอได้ไหมหรือใครอยากทำตามก็ลองดูนะครับเป็นกระแสที่ต้องบอกว่าลิปสติกเนี่ยกำลังมาแรงสีนี้ใช่ไหม
เอาโอเคเอส เอ็ม เอส นะคะ สีนี้เลยสี
โทนสีนี้
คลิปรวดเร็ว
ทันใจ
ไม่รู้จะดูที่ไหน
กดที่นี่เล ย
Woody Talk Channel กด
เร็วๆ
subscribe ด่วน
subscribe ตรงนี้
เอากดสิเอายังไม่กดเขายังไม่กด กด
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 กด กด
จันเย็นจันเย็น
เหมือนโกรธเขาแล้วนะไม่น่ากด
กด